เหรียญเงินที่ระลึกค่ะ เหรียญพระบรมค่ะ เหรียญ36พรรษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ชนิดราคา600บาทค่ะ รับซื้อเหรียญละ700บาท รับซื้อเหรียญเงินเหรียญ20บาทที่ระลึกค่ะ20บาทที่ระลึก3รอบในหลวงรัชกาลที่9ค่ะ รับซื้อเหรียญละ400บาทค่ะ รับซื้อเหรียญเงินเหรียญเงินชนิดราคา300บาทค่ะ เน้นย้ำนะคะ เหรียญเงิน300บาทค่ะ รับซื้อเหรียญละเริ่มต้นที่400บาทค่ะ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เหรียญเงิน รับซื้อเหรียญสตางค์รูค่ะ เหรียญสตางค์รูเงินนะคะ เหรียญสตางค์รูเงินชนิดราคา5สตางค์และ10สตางค์ค่ะ รับซื้อเหรียญละ40บาท รับซื้อเหรียญเงินพดด้วงค่ะ เริ่มต้นที่1บาทนะคะ400บาทค่ะ เหรียญที่เห็นในมือนะคะ เป็นตราพระมหามงกุฎในสมัยรัชกาลที่4ค่ะ รับซื้อนะคะ เริ่มต้นที่เม็ดละ400บาท รับซื้อเหรียญเงินรัชกาลที่4ค่ะ เหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ในสมัยรัชกาลที่4ค่ะ เหรียญนะคะ ช้างในพระแสงจักร พระมหามงกุฎค่ะ รัชกาลที่4รับซื้อราคาเหรียญละ400บาท ท่านใดมีต้องการขายค่ะ ถ่ายรูปลงมาใต้คลิปเลยค่ะ ช่องทางติดต่ออยู่ใต้คลิป รับซื้อเหรียญรัชกาลที่5ค่ะ เหรียญเงินนะคะ ที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ค่ะ รัชกาลที่5ค่ะ เหรียญช้างพานค่ะ ช้างในพระแสงจักรนะคะ อันนี้เป็นพานค่ะ ช้างพานค่ะ รับซื้อเหรียญละ400บาท รับซื้อเหรียญเงินรัชกาลที่5ชนิดราคา1บาทค่ะ เหรียญ1บาทรัชกาลที่5รับซื้อราคา400ค่ะ300ถึง400บาทค่ะ รัชกาลที่5พระบรมรูปตราแผ่นดินค่ะ รับซื้อนะคะ300ถึง400บาท ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปค่ะ รับซื้อเหรียญชนิดราคา1บาทในสมัยรัชกาลที่6ค่ะ พระบรมรูปอัยราพตค่ะ รับซื้อราคาเริ่มต้นที่เหรียญละ400บาท ท่านใดมีต้องการขายช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปเลยค่ะ รับซื้อเหรียญเก่าเหรียญโบราณค่ะ เหรียญเงินพดด้วง เหรียญสตังค์แบบนี้นะคะ ที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ค่ะ เหรียญเก่าเหรียญโบราณแบบนี้ค่ะ รับซื้อทุกชนิดค่ะ สตังค์ทอนมีราคารับตังทอนมาพลิกดูเพียงพศเท่านั้นค่ะพศ2531ค่ะ ตังทอน10บาทพศ2531ดูเพียงพศเท่านั้นค่ะ ส่งขายได้เลยค่ะ500ถึง1,000บาท เหรียญ5บาทสตังค์ทอนรับเพียง2พศนี้เท่านั้นค่ะพศ2540รับซื้อเหรียญละ 2,000 ถึง 3,000 บาท 2546รับซื้อเหรียญละ200บาทค่ะ2พศนี้เท่านั้นพศอื่นไม่เอา สตางค์รูรสพศค่ะขออภัยค่ะเมื่อใช้พศแล้วนะคะ สตางค์รูพศ2456ค่ะ จุดห่างนะคะ5สตางค์ค่ะ5สตางค์พศ2456จุดห่างค่ะ เป็นเหรียญที่มีราคาเล่นหากันค่ะ เงินที่ระลึกที่ราคา600บาท75พรรษาสมเด็จย่าค่ะ รับซื้อในราคาเหรียญละ700บาทค่ะ เหรียญเงินที่ระลึกที่ราคา600บาท พระบรมราชชนกค่ะ รับซื้อในราคาเหรียญละ700บาทค่ะ เหรียญเงินที่ระลึกที่ราคา600บาทค่ะ สมเด็จพระเทพนะคะ ได้รับรางวัลแม็กไซไซค่ะ รับซื้อเหรียญนี้ค่ะ700บาทค่ะ ท่านใดมีต้องการขาย เหรียญเงินที่ระลึกค่ะ36พรรษาสมเด็จพระเทพนะคะ รับซื้อในราคาเหรียญละ700บาทค่ะ หน้าเหรียญคือ600บาทค่ะ ขายได้700บาทนะคะ รับซื้อเหรียญละ700บาทค่ะ เหรียญสมเด็จพระเทพ36พรรษาค่ะ รับซื้อเหรียญละ700บาท รับซื้อเหรียญเงินทุกชนิดราคาค่ะ นี่เป็นเหรียญเงินสมมงคลนะคะ ชนิดราคา600บาทค่ะ ซื้อในราคาเหรียญละ700บาทค่ะนะคะ600ขายได้700บาทค่ะ ซื้อเหรียญโบราณเครื่องเงินโบราณพดด้วงโบราณ เงินราง เงินยวง เงินต่างๆ เงินเฟื้องเงินอัดนะคะ เงินโบราณรับซื้อทุกชนิดราคา ติดต่อมาได้เลยค่ะ รับซื้อไม่อั้นไม่จำกัดเครื่องเงินทุกชนิด รับตังทอนมาดูเพียงพศเท่านั้นค่ะ เจอพศ2540ส่งขายได้เลยค่ะ 2,000 ถึง 3,000 บาท เหรียญ5บาทสตังทอนดูเพียงพศเท่านั้นส่งขายได้เลยค่ะ5บาท2546ส่งขายได้ค่ะ รับซื้อเหรียญละ200บาทค่ะ เหรียญนี้รับซื้อทุกร้าน เหรียญ5บาทสตังทอนดูเพียงพศเท่านั้นค่ะ ท่านใดเจอ2พศนี้ขายได้ทุกร้านแน่นอนค่ะ ทุกร้านรับซื้อค่ะ ร้านป้านาถรับซื้อค่ะ ทุกร้านรับซื้อค่ะ ดูแค่พศเหรียญ10บาทพศนี้ขายใครก็ได้ใครก็รับซื้อทุกร้านแน่นอนค่ะ การันตีว่ารับซื้อทุกร้านแน่นอนดูเพียงพศเท่านั้นค่ะ10บาท2531ราคาป้านาถรับซื้อ500ถึง1,000
ไหนมา เหรียญอะไรอ่ะ อ๋อครุฑเก้าเหลี่ยม ครุฑเก้าเหลี่ยม เดี๋ยวก่อนนะโอ้ยทำไมไม่ได้ที่ไหนมาเนี่ย ไม่ได้ที่ไหนมา ได้ทุกบ้านเหรอแล้วเราอยากได้เท่าไหร่
ได้กี่แสนนะป้า
อยาก
ป้าพูดไปเลย
ไม่ถามจริงๆว่าอยากขายเท่าไหร่ สูงสุดซื้อได้เท่าไหร่เหรอ ป้าขอพิสูจน์ขอเช็คก่อนนะ ไม่สองป้าขอเช็คเหรียญก่อนว่าแท้ไหมนะถ้าแท้ก็เดี๋ยวราคาคุยกันอีกทีนึงค่ะ
เอาแล้ว